อีดูละอีดู เป็นไง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอีหนูอีหนูอีหนูหยุดก่อนอีหนู
โดเลไม่ใช่เหรอวะโดเลดาโดเล
เอาไม่ได้เฮโดเหรอ
ไม่ใช่เออเฮโดวะวะ
มาเฮโดละเฮโด
เออมันเฮโดวะมันไม่ใช่โดเลนะ อีดูก็ไม่ใช่ด้วย
เอาไม่ได้อีดู
อีดูก็ไม่ใช่
ต้องดู
แล้วหูดีไหม
หูดี
หูดี
โอเค
โอเคอ่ะแค่นี้แหละพอแล้วเลิก อ่ะทุกคน วันนี้คือตามสัญญาที่คุยไว้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปหมูผัดอะไรวะหมูสามชั้นหมูสามชั้นหมูสามชั้นผัดกะปิ
ผัดกะปิ
คนไหน
ผลได้
ตื่นเต้นเมนูนี้มันแสดงว่ามันต้องดีมากแน่ๆเลยตื่นเต้นขนาดพูดเสียงเพี้ยนเลยว่ะ
แล้วล่ำละรักละครึ่งเหินไปไหนวะหมูสามชั้นผัดกะปิที่เราได้ทำ challenge กันไป ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้กินเมนูในเทปนี้ในคลิปนี้นะคะซึ่งเมนูในวันนี้ก็คือ
เลย
มันคือเมนูอินเดีย Milk Shake
อี Milk Shake นี่มันเป็นแบบนมเอ๊ะทำไมมีมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรมาด้วยเหรอครับ
อ๋อมันนั่นนะสิมาดูเลยปะล่ะว่าเขาทำยังไง ไป โอ้กูปวดจะปวดเอาเลยไหม
อันนี้เพื่อเพื่อให้เข้ากับเป็น street food อินเดียนะครับ ผมจะขออนุญาตยึดช้อน ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นด้วยมือ
อ่ะ อ่ะได้แต่ว่าตอนตอนต้มมาม่าแล้วตักมาม่ากูใช้มือไม่ไหวเนาะ
เออโอเคไม่ต้องอันนั้นไม่ต้อง
โอเค อันนั้นอันนั้นใช้แบบอย่างอื่นได้เนาะโอเค
ได้ได้
เธอมันงงมากมันเป็น Milk Shake นะเพราะฉะนั้นไอ้แก้วเนี้ยมันไม่ใช่นมสดเพียวๆมันเป็นนมสด คือเราไม่รู้ว่า ในเอ่อในคลิปที่เราดูอ่ะเขาก็เป็นแบบสำเร็จรูปมาแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าใน in detail ของแก้วนี้คืออะไรเราก็ทำตามความเข้าใจของเราก็แล้วกันนะสำหรับแก้วนี้นะคะคือเราใส่นมสดใส่ครีมแล้วก็ใส่เอ่อคาราเมลเข้าไปแล้วก็ใส่ไอ้นี่ด้วยอะไรนะ อะไรอ่ะคนนั้นนะที่มันหวานๆเหนียวๆเขาห้ามห้ามชงน้ำกินตอนเด็กๆอ่ะ
นมข้น
เออนมข้นมาเริ่ม ต้มน้ำค่ะ ก็คือห้ามใส่น้ำเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลื่นไหล อะไรอะเจน <laughs> ต้มมาม่าก่อนไปมาม่า
มาม่าหนึ่ง
อ๋อแล้วก็ในคลิปอะเขาเป็นอะไรนะผงมาซาล่าเราเข้าใจว่ามันคือผงมาซาล่านะเป็นผงแขกๆอะอันนี้เราขอ adapt นิดนึงเป็นผงมาม่าเป็นแบบคล้ายๆกันมาซาล่ามาม่าอืมคล้ายๆกันแต่รสชาติไม่คล้ายกันเด้เราปรับสูตรใหม่คือสูตรของเขาอะยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงเรายิ่งไปปรับเขาอีก อ่าเสร็จแล้วก็ใส่พืชผักธัญญาหารนะคะเป็นในส่วนผสมของสามอย่างนี้แครอทข้าวโพดและถั่วลันเตา ใส่ไป ไม่เยอะมากพอสวยงามมันก็เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปทีนี้แหละเขาใส่ผงและมาซาล่าใดๆนะเราก็ใส่ไปเราใส่ไปสองห่อแล้วก็ปรุงรสไป
เขาส่งมาซาร่าเราส่งอะไรคะพี่เจน
มาม่ามันดูดีแล้วนะตรงเนี้ย
ดูดีนะ
ดูดี
ก็คือกิน
ดูดีกินได้เลยเสร็จแล้วต่อไปอ่ะ จะเริ่มละเริ่มขั้นตอนละ ต่อไปนะเอาลงแก้วแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว ไวเวอร์ปะ นี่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 บาริสต้าท่านหนึ่ง เฟื่องเขาใส่ทุกชั้นเลยเธอเห็นหรือเปล่า
ใช่มันค่อยๆใส่แล้วก็เอา
Layer
เขาใส่เป็น layer
Oh no.
ไปแล้วนะ นัด ถ้วยนี้ของมึง กูให้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้มึงดูอยากกิน ฉันต้องใส่ปูนแค่ไหนนะตรงเนี้ย
ปูนสุกไปเลยครับ
จะกินร้อนหรือกินเย็น ร้อนร้อนเย็นเย็นผสมกันงงไปหมด งงเหมือนกันนะคะ
สองครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ เขาก็ใส่ชีสค่ะทุกคน แบบฟูมๆ เป็นไงเริ่ม street food ยัง
โอเค
นี่แล้วก็ ใช่ไหม
ใช่
นี่ Milk Shake แบบอินเดีย street food มาสามคน
ไม่ละในในในนี้อะไรอ่ะในนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ Milk Shake อันนี้ Milk Shake
อ๋อแล้วก็ลงมือไปกับมาม่าเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้เมนูนี้คือ Milk Shake
ก่อนบัตรงานดีกว่าพวกเรา
มาแล้วมาแล้วพี่จอยมา คนละอันเอาไป
กิน Milk Shake หน่อยก่อน
นี่ตามพวก
โอ้สามพวง
วิธีการกินคือยังไงครับ ก็แล้วแต่จะแดกอ่ะ
จิ้มจิ้มลงไปแล้วกินเลยค่ะก่อนมาก่อนดูอินเดียคลิปทุกวัน
อินเดียเหรอ
สตรีทฟู้ดอินเดีย
street food อินเดีย
เราจะไม่ละลายไอชีสนี่หน่อยเหรอแม่
มันไม่มีหัวพ่น
ไม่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  ไม่ไม่ไม่มันเป็นสูตรอันนี้เป็นอินเดียผสมไทย เมื่อกี้เมื่อกี้กูพยายามใช้อันนี้อันอันนี้อันนี้อันนี้ทอสแล้วมันมันเบาไป มันเบาไปมันไม่ได้
โอ้ยเฮียผักชีไหม
เฮียเต็ม
เกก่อนเกก่อน
เต็มเต็มคำมีหรือว่าไม่เต็มคำ
เต็มคำมันคือมาม่าผัด
ชีไอชีสมันเยอะไปป่ะครับผม
เฮ้ยเขาเขาใส่แบบล้นถ้วยเลยมึงต้องกินแบบ original ก่อนฟิว
กินโหมาก มันก็คือมาม่าคาโบนาร่าเนาะ
เก็บไว้ก่อนเก็บเก็บอารมณ์ไว้ก่อน
เก็บอารมณ์ก่อนอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
ใช่ใช่ใช่ มันคือเหมือนเอ่อมาม่าคาโบนาร่าใช่ เพราะถ้าเป็นผงมาซาล่านะ
เตะขา อะไรนะเขาไม่กินเลยนะ
มันกลิ่นเหมือนแบบคาราเมลหรือว่าของหวาน
ก็มันเป็น Milk Shake ก่อนมันเป็น Milk Shake เมนูเนี้ย
ไม่มันคือไม่
ก็คือใช้ Milk Shake จริงๆเหรอ
ใช่
มันเป็นเมนู Milk Shake แล้ว
ใช้ไอติมเหรอ
เป็นมิลเชค
ก็ใส่มาม่าลงไปในเนี้ยเหรอ
ใช่
แล้วเราแพ้เราต้องกินให้หมดแก้วอ่ะ
ใช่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 มึงแพ้กูเอาสิเลย ครั้งที่แล้วคือมึงแพ้มึงสองคนอ่ะต้องกินให้หมดแก้วจำได้แล้วไปเลยลุย
ไอ้แก๊สไอ้พูดอะไรเนี่ย
ไปลุยลุยเลย
เฮ้ยมันเป็นกลิ่นนมนมเว้ยพี่จอยดมก่อน
ไม่ต้องกู
ไม่ให้ดมมันไม่มีพวกแบบผงมาซาล่า
ร้านที่มันมีกลิ่นแบบ
มันยังอยู่ไหม
หวานหวานพี่
อยู่ปะเนี่ยฟิวอยู่ปะเนี่ย
มัน
ยังอยู่ไหม
มันเหมือนมนนมสดอะ
อ้าวแปลว่าดีเออ
แปลว่าดีดิ
แปลว่าดีเออก็มันเป็นมันเป็น Milk Shake ไง
แต่ว่ามันไม่แต่พอมันมันแบบแล้วมันไปตัดกับมาม่าแล้วมันแบบ มันแปลกๆอ่ะ
ไม่กูมึงกินหมดแก้วของมึงของมึงแก้วมึงแก้วมึงทั้งคู่อ่ะกินไปเลย
ประสบการณ์ประสบการณ์ประสบการณ์ ประสบการณ์ประสบการณ์ประสบการณ์ ทำไมกูต้องมากินอะไรแบบนี้วะ
ผมตัดยาวนะอย่ากินเยอะนะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้
อืม
มันเละอ่ะมันแบบ
มัน มันมันไม่ได้จริงอ่ะ
ทำไมหน้าไม่แบบนั้น แต่จริงๆไม่แต่จริงๆกูชนะกูไม่ต้องกินก็ได้เว้ยใช่เรื่องจริง
เลยพี่ เมื่อกี้พี่จะ
เรื่องจริงอ่ะ เรื่องจริงกูชนะเว้ยกูไม่ต้องกิน
คายได้ปะ
เขาตั้งชื่อว่าเป็นเมนู Milk Shake ด้วยเนี่ยนะโหแม่งโคตรเดือดเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เจิน เจิน ถึงก็ใครเลยเหรอมึงไม่ได้เลยเหรอ
มันขนลุกอ่ะ
อือหือ
ไม่ดี
ไม่ดี ไม่ดีเลย ไม่
เจนมา
เจนมาลอง
อ่ะเจนมาเจนเจนไหนไหนก็
เจน อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะตอนที่เคยทำไก่ทอดช็อกมิ้นท์อ่ะ
แพ้แพ้แพ้ลอง มันก็ไม่เวิร์ก
ก็คืออันนั้นพวกเราไม่โอเคนะแต่ไอเจนกินหมดจานนะ
แอบกินเงียบๆไปด้วย
กลิ่นเราก็ไม่แย่นะ
นี่นั่นไงกลิ่นมันก็ไม่
ชอบมาดิ
หรือไม่ได้กลิ่น
แย่
เฮ้ย
สวอปไหมล่ะ
ทีมเราจะได้ปิดปิดเทปนี้กันว่ามันโอเคมันไม่โอเค
ถ้าเจนบอกอร่อยคนเดียวเรื่องจบ
เฮียแค่เห็นก็ขนลุกแล้วว่ะ
เป็นไง ก็กินได้
อ่ะเทให้มันรวมไปเลย
มันก็เหมือนต้มมาม่าแค่นั้นเอง
เจนกูให้
ไม่เหมือน
ได้
นั่น
งั้นยกให้นี่
เหมือน
นี่นะมึงเอาไปกินตอนมึงดีลงานนะ หัวสมองมึงปุ๊บป๊าดเลยเพราะมันมี Milk Shake มีโปรตีนเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะ
ไม่ต้องพูดแผลซ้ายเราปอดผิดอยู่เนี่ยไม่ต้องพูดแล้ว
แต่ว่าแยกแยะไป
ไป
อ่ะ
เฮ้ยเจนกินได้จริงด้วยว่ะ
เอาเออเจน
เฮ้ยอร่อยว่ะ
มันเหมือนเราต้มมาม่าเออมัน feel คาโบนาร่าอะไรเหรอพี่ ไม่ มันไม่ใช่คาโบนาร่าหรอ
ไม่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 คาโบเลยไม่คาโบเลยไม่
มันไม่ใช่
ไม่ใช่
เคียงเลย
ได้ได้ได้ ให้เจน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 
พัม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 
เจนได้เลย
พัมพัม
ทุกคนคะสำหรับเมนูนี้ ใครอยากจะลองว่ามันเป็นยังไงก็ไปลองทำดูเอ้ยไม่ปิดกั้นซึ่งความอร่อยมันเป็นเรื่องปัจเจกมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลบางคนอร่อยแบบนั้น
อืม
บางคนอร่อยแบบนี้บางคนไม่อร่อยเห็นไหมบางคนอร่อยมันก็มีเว้ย เห็นปะเพราะฉะนั้นถ้าเอออยากรู้ว่าคุณกินได้หรือเปล่าไปลองทำตามดูเออไปลองทำตามดู แล้วมาแชร์กันหน่อยนะว่ามันเป็นยังไง แต่ผมอะไม่ไหว ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคลิปอะไรหรือเมนูอะไรแบบว่าอยากให้เรามาลองทำให้ดูก็ส่งกันเข้ามาได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
พักพักอินเดียก่อนนะพักอินเดียก่อน
พักอินเดียก่อนเนาะ
พักพักก่อน